เอาละครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Foxtail Gaming Channel แล้ววันนี้เรามาอยู่กันในเกม Mortal Kombat 1 ใน part ที่ 3 กันแล้วยูฮูกับลินควย <laughs> ไม่ใช่ มันอ่านว่าลิงกวยนะฮะ มีคนบอกมา
Toto, I have a feeling we're not in Kansas anymore.
ตอนนี้ผม รู้สึกว่าเราไม่ได้อยู่ในแคนซัสอีกต่อไปแล้ว อุ้ย
Oh my.
โอ
Are those?
้ พวกเขา
Empress Sindel's daughters.
ลูกสาวจักรพรรดินีซินเดล
Yes.
ใช่แล้ว
They do not
โคตรแจ่มเลย
disappoint.
คิด เหมือนกูเลย
We are Earthrealm's ambassadors, Johnny.
เราเป็นทูตของเอิร์ ธเลียมนะจอห์นนี่
We'll show them respect, not unwanted attention.
เราควรให้เกียรตินางหน่อย อย่าหน้าหม้อ เหมือนด่าเราเลย <laughs> ว่าไงแหมเจก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ รสช็อกโกแลต
Lord Liu Kang,
ลอร์ดลูแคงยินดีต้อนรับ
welcome.
Thank you, Princess Mileena.
ขอพระทัยเจ้าหญิงมารีนา
You remember my sister.
ท่านคงจำน้องสาวข้าได้
Of course,
แน่นอน เจ้าหญิงคิทาน่า
Princess Kitana. May I introduce Johnny Cage,
ข้าขอแนะนำจอห์นนี่เค ส
Kung Lao, Kenshi Takahashi,
กุงลาว เคนชินทาคาฮาชิ
and Earthrealm's champion,
และแชมเปี้ยนแห่งเอิร์ธเลียม
Raiden.
เลเดน
I hope you're prepared, Raiden.
ข้าหวังว่าเจ้าจะเตรียมตัวมาดีนะเลเดน
Our champions are determined to win.
แชมเปี้ยนของเรามุ่งหน้าสู่ชัยชนะเท่านั้น
None more so than me.
ไม่มีอะไร มากไปกว่านี้แล้ว
It's been too long since we've known victory.
นานแล้วที่เราไม่ได้รับชัยชนะ
Princess Mileena.
เจ้าหญิงมารีนา
Should be on our way.
เราควรไปกันได้ แล้ว
Empress Sindel awaits.
จักรพรรดินีซินเดียวกำลังรออยู่
Thank you,
ขอบคุณนะทานยา
Tanya. Follow me, please.
ตามข้ามาเลย โอ้มีแต่ผู้หญิงว่ะ โอ้โห นี่อะไรวะเนี่ยโฟอาร์มเหรอ <laughs> โอ้มันเป็นขบวนพาเหรด สังสรรค์กันเลยนะฮะ เหมือนจะมีหลายชนชาติหลายเผ่ามาอยู่รวมกันนะฮะ และจะแบบว่ารุ่งเรืองมาก สุดยอดเลย
Those are Centaurians.
พวกเขาเป็นชาวเซนจูเลียนและโช
And Shokan.
The six-armed beings are not Nadans.
คาน พวกที่มี 6แขนคือนักนาดาน
The monks described them,
ท่านเหล่าสงฆ์เคยอธิบาย ว่า
but seeing them in person?
แบบเห็นของจริงแบบนี้มันเจ๋ง มากเลยอะ
I see that Her Majesty once again spares no expense on the festival.
ข้าได้ยินมาว่าฝ่าบาททรงประหยัดค่าใช้จ่ายในงาน นี้
Should she not?
ไม่ควรเหรอ
It commemorates my late father.
มันเป็นการ ระลึกถึงท่านพ่อของข้าที่ได้ล่วงลับไปแล้ว
I admire, Princess.
ข้าชื่นชม เจ้าหญิง
I do not judge.
ข้าไม่ตัดสิน
As did all of Outworld, I valued greatly Taryn's fellowship.
เช่นเดียว กับเอาเวิลด์ ข้าอย่าง รู้ ถึงความเป็นอย่างยิ่งถึงมิตรภาพนี้ เกิดอะไรขึ้นเหรอ เหมือนจะมีประเด็นนะฮะ โอ้ยมุมกล้องโคตรดี <laughs> เชี่ยโอ้ยอะไรจะขนาดนั้น แม่งเอ้ย
First Constable,
กองร้อยที่ 1เราต้องเคลียร์เส้นทาง
our route was to be clear. This couldn't wait?
นี่มันอะไรกันน่ะ
Should I allow Tarkatans to infect the city, Your Highness?
จะให้ข้าปล่อย พวกทักคาทานแพร่เชื้อในเมืองเหรอ
Those arrested were harboring some here,
เราต้องจับพวกเขาบางส่วน
rather than report them for quarantine.
แทนการรายงานกักกัน
The Earth Realmers cannot be privy to our secrets, Li Mei.
ชาวเอิ ร์ธเลียมจะรู้ความลับ เราไม่ได้ลี เมย
As Sundo's first constable, he must show better judgment.
ในฐานะผู้ ตรวจการคนแรกของซุนโด เจ้าควรทำได้ดีกว่านี้
Perhaps that's too much to expect.
แต่ดูแล้วจะดีเกินไป
Princess Mileena doesn't seem to like her very much.
แลดู นางจะ ไม่ถูกใจเท่าไหร่นะ
Li Mei used to lead the Umgadi,
ลีเมยเคยเป็นแม่ทัพขององครักษ์ อุมกาดิ
the palace guard. It was on her watch that the princess's father
มันทำให้ถูกตั้งข้อสงสัยว่าเป็นคนฆาตกรรมพ่อขององค์หญิง
was murdered.
อ๋อ ถูกตราหน้าว่าเป็นคนฆ่าพ่ออะไรอย่างนี้นะฮะ
Worry expends energy for no purpose, Raiden.
ไม่ต้องกังวล เรื่องการใช้พลังเลเดน
But the tournament, if I lose...
แต่ในการ แข่ง ถ้าข้าแพ้
Focus on your actions,
ตั้งใจก็พอแล้ว
not the outcome.
อย่าวอกแวก
It is all you can control.
และเจ้าจะควบคุมทุกอย่างได้ อุ้ย ตัวเฮ่อะไรด้วยเนี่ย
Red alert.
ไฟสีแดงจ้า
Incoming stock villain.
ไอ้วายร้ายมาแล้ว
General Shao,
แม่ทัพเชา
do not let him goad you.
อย่าให้มันข่มเจ้า นึกว่าออกมาจากเกมเดียโบ <laughs> เขาแม่งโคตรเหมือนเลยอะ
<laughs> Is it me, or is Earthrealm's champion scrawnier than usual?
นึกว่าแชมเปี้ยนเอิร์ธเลียมจะน่ากลัวกว่านี้ ซะอีกนะ
Would you care to test his strength?
อยากลองวัดสักตั้งกับเขาดูไหมล่ะ
Raiden will.
เลเดน
Will prove himself soon enough.
จะพิสูจน์ตัวอีกเร็วๆนี้
Have you still not told most Earthrealmers that Outworld exists?
เจ้ายังไม่ได้บอกหรอ ว่าเอิร์ธเลียมเจอกับเอาเวิลด์แล้ว ผลลัพธ์มันจะเป็นยังไง
It is safer that way, General.
มันปลอดภัยกว่าด้วยวิธีนี้
I suppose so.
ข้าก็ว่างั้น
Your people's frail minds couldn't handle the truth.
เจ้าคงจะ ยอมรับความพ่ายแพ้ไม่ได้หรอกนะ
You presume them frail.
เจ้าคิดว่าพวกเขาอ่อนแออย่างนั้นเหรอท่านแม่ทัพ
Should you, given how frequently they win this tournament?
เจ้าควรจะให้พวกเขาได้ แสดงฝีมือ ในศึกครั้งนี้จะดีกว่า
We will destroy your champion, Liu Kang.
เราจะทำลายแชมเปี้ยนของแก ลูแค ง
He will taste no victory.
ไม่มีทางได้รับชัยชนะ อ๋อฝั่งเอาเวิลด์นะฮะ เข้าใจแล้ว และนี่คงจะเป็นจักรพรรดินีซินเดล โอ้โห แรมทั้งแม่ทั้งลูก <laughs> ถึงหน้าตาจะดูแบบมีอายุหน่อยแต่ก็ใช้ได้อะ <laughs> ใช้ได้ใช้ได้รุ่นเจ๊ <laughs> สายรุ่นเจ๊ชอบกันทุกคนนะฮะ
Welcome,
ยินดี ต้อนรับ
members of the Royal House.
ท่านสมาชิกราชสำนัก
Welcome,
และยินดีต้อนรับ
our esteemed Earthrealm guests.
แขกผู้มีเกียรติแห่งเอิร์ธเลียม
We gather once again to honor my late husband's legacy,
เรามารวมตัวกัน อีกครั้งเพื่อเป็นเกียรติแก่สามีข้าที่ล่วงลับไปแล้ว
to continue the tournament that he founded with Lord Liu Kang,
เพื่อสานต่อทัวร์นาเมนต์ที่ พระองค์ได้ก่อตั้งขึ้นกับลูแคง
in hopes that it would foster peace among realms.
เพื่อสร้างสันติภาพในหมู่อาณาจักร
May Jared's soul watch over us with pride from its resting place in the living forest.
ขอให้ ดวงวิญญาณของเจอ ลอร์ด อยู่กับ เราด้วยความภาคภูมิ จากผืนป่าอันกว้างใหญ่
Lord Liu Kang.
ลอร์ดลูแคง
Empress Sindel,
ท่านจักรพรรดินีซินเดล
it pleases me to once again be your guest.
รู้สึก เป็นเกียรติมาก ที่ได้เป็นแขกของท่าน
Here, you are always welcome.
ที่นี่ต้อนรับท่านเสมอ
Now,
ตอน นี้
let us meet your champion.
ให้เราได้พบกับแชมเปี้ยนของเจ้าหน่อย
Earthrealm's champion is Raiden, Your Majesty.
แชมเปี้ยน ของเอิร์ธเลียม เลเดนขอรับฝ่าบาท
He has earned his place by embodying the very best qualities of Earthrealm's people.
เขามีคุณสมบัติที่ได้รับตำแหน่งนี้ ด้วยคุณลักษณะที่ดี ของชาวเอิร์ธเลียม
You seem nervous, young man.
เจ้าดูประหม่านะพ่อหนุ่ม
I'm a stranger in an unfamiliar land,
ข้าเป็นคนแปลกหน้า ในดินแดนแห่ง นี้
here to compete against its greatest fighters.
ได้ มาแข่งกับนักสู้ที่ยิ่งใหญ่
Yes,
ใช่ขอรับ
I am nervous.
ข้าประหม่า
As you should be.
อย่างที่ควรเป็น
You have a difficult path ahead.
เจ้า ต้องเผชิญหน้ากับเส้นทางที่ยากลำบาก
It has begun.
เริ่มต้นได้
As tradition requires,
ตามธรรมเนียมแล้วผู้เข้าแข่งขันจากใน
Outworld's initial competitor will be Sundo's first constable,
Outworld จะต้องเป็นเจ้า หน้าที่ตำรวจผู้ตรวจการคนแรกของซุนโด
Li Mei.
ลีเมย
May she defend our realm's glory
ขอให้ นางปกป้อง เกียรติของอาณาจักรเรา
as well as she preserves our capital's order.
เช่นเดียว กับที่นางรักษาระเบียบบ้านเมืองของเรา
Your Majesty,
ท่านฝ่า บาท
I will honor both the royal house and all of Outworld with my combat.
หม่อม ฉันขอทุ่มเทแรงกายแรง ใจ เพื่อทั้งสองอาณาจักร
If so, you will vastly exceed my expectations.
ถ้าเป็นเช่นนั้น ก็จะเกินความคาดหมายของข้ามาก
Remember,
แต่จำเอา ไว้
were it not for Jared's tradition, you would not be here.
ถ้าไม่ใช่เพราะ ธรรมเนียมของเรา เจ้าคงไม่มีที่ยืนในวันนี้แล้ว อ๋อโดนตราหน้าไงว่าเป็นคน ฆ่าสามีนะฮะ
All you need do is your best.
สิ่งที่เจ้าต้องทำ คือทำให้ดีที่สุด
The rest will take care of itself.
ที่เหลือจะตามมาเอง
Yes, Lord Liu Kang.
ขอรับหลอดลูแคง
Shall we see what you can do?
มาดูซิว่าเจ้ามีอะไรดี
Hopefully, this will be the first of many victories.
หวังว่านี่จะเป็นชัยชนะครั้งแรกของข้านะ
I will prevail, Earthrealmer.
ข้าต้องชนะ ชาวเอิร์ธเลียมให้ ได้
This fight is more important to me than you can ever know.
การ ต่อสู้นี้สำคัญกับ ข้ามาก มา เอาวะเฮ้ยโอ้ยเจ้าโหไอ้เอาดีเจ๊เจ๊เปิดก่อนเหรอโอ้โห ถึงจะเป็นเจ๊ผมก็ไม่ยอมหรอกนะไม่เตะก้านคอเจ๊แม่ง <laughs> หุยหุยหุยเจ๊หุยเจ๊เอาโหเจ๊เอาเรื่องว่ะยะเข้ เฮ้ยเจ๊ไม่ธรรมดาว่ะเย้ยเป็นไงล่ะหลบได้ เอายิงมายิงมาเฮ้ยจุ๊บจุ๊บ <laughs> นี่แน่ เอาไปเลยเอาไปย่อสายฟ้าพิโรธ ผมไม่ปราณีเจ๊นะโอ้โหเจ๊ก็ไม่ปราณีผมเหมือนกัน เฮ้ยโอ้โหหลบไม่ทัน เย้ยอะไรเจ๊ปล่อยโคมทำไมลอยกระทงแล้วเหรอเจ๊โอ้ยโอ้ยเจ้าหุยชิบหายแล้ววันลอยกระทงเหรอเจ๊วันลอยกระทงเหรอฮะ นี่นะ เอาละตาผมบ้างละ นี่นะ เย่เฮ้ย นี่นะ เชี่ยสายฟ้าเตะก้านคอ ยา สักกิดสักหน่อย
I will admit it.
ข้ายอมรับ นี่เป็นการทดสอบของข้า นี่เนี่ยหย่อ อุ้ยโอ้ไม่โดนแม่งเอ้ยเจล้มพอดี นี่มีเจ๊คอยเชียร์เราอยู่นะฮะโอ้โห เดี๋ยวมัวแต่ดูเจ๊สองคนบนบัลลังก์อ่ะ มาตั้งใจก่อน โย่อีเนี่ย ย่อโอ้โหเป็นไงล่ะ ยอมไหมเจ๊ผมไม่อยากทำร้ายเจ๊นะ นี่เนี่ยเอาแพ้ไปซะย่อเรียบร้อยโรงเรียนจีน
Thank you for the match, First Constable.
ขอบคุณสำหรับการต่อสู้นะครับท่านผู้ตรวจการ ผมว่าลีเมยน่าจะเป็นแพ้รับบาปแน่เลยอ่ะ คงไม่ได้ฆ่าสามีของ จักรพรรดินีแน่ๆ แลดูจะแบบไม่ร้ายอ่ะ ดูจากทรงแล้ว
My compliments, Raiden, on a well-fought match.
ทำได้ดีมาก เลเดนขอชื่นชม
We'll see how you fare in the next.
ขอให้ สู้แบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ
General Shao,
ท่านนายพลชาว
whom have you chosen as our next competitor?
คู่ต่อสู้คนต่อไปคือใคร
Your Majesty,
ฟาบาท
I have chosen Reiko,
ข้าขอส่งไลโค
my second in command.
ผู้บัญชาการคนที่สองของข้าขอรับ
As a boy,
ตอนเป็นเด็ก
Reiko was orphaned during the Kefala War.
ไลโค กำพร้าในช่วงสงคราม คอนฟาลา
Though captured,
แม้ถูกจับกุม
his spirit remained unbroken.
แต่จิตใจของเขานั้นเปลี่ยนไปด้วยความทนง
He scratched, clawed, and survived.
ดิ้นรน และรอดชีวิตออกมาได้มึงปวดขี้ป่ะเนี่ย
After the war,
หลังช่วงสงคราม
I took him in,
ข้าได้รับเขาเข้ามา
molded him into the perfect soldier.
ขัดเกลาจนกลายเป็นทหารที่สมบูรณ์แบบ
You others are as well versed in the ways of war.
จนไร้ที่ติ ในสงคราม ฮะ ฮะน่ะ ฮะน่ะท่าดีทีเหลวนะมึงไอเวนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
In whose army have you served?
เจ้าเคยรับใช้กองทัพใครไหม
In what wars have you fought?
เคยต่อสู้ในสงครามไหนไหม
I have done neither.
ข้าไม่เคยทั้งสองอย่าง
Then you are woefully unprepared, Earthrealmer.
งั้นเจ้าก็เตรียมตัวรับความพ่ายแพ้ได้เลย
This
เพราะ นี่
will be your last battle.
จะเป็นการต่อสู้ครั้งสุดท้ายของเจ้าโอ้โห ขนาดนั้นเลยเหรอนี่นะขนาดนั้นเลยเหรอนี่โอ้โห เอาดิเอาดิฮะกูไม่ปราณีมึงหรอกต่อให้มึงจะยังไงกูไม่ปราณีแน่มึงไม่ใช่ผู้หญิงไอ้เวน <laughs> นี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ยล้มดิวะโอ้ยโอ้โหมันเอาเว้ยมันเอาเว้ย อะไรอย่ามาเก่ง บทนี้บทกูบทพระเอกไม่ ล้มดิวะไม่ล้มเหรอจะล้มไหมมันอุ้ยล้มแล้วเอ้ยโอ้โหอ้าวไม่อ้าว อุ้ยนวมเลยกู นี่เนี่ยฟ้าผ่านี่แน่ฟ้าผ่าคนชั่วเอ้ยหลบได้เหรอโอ้โห นี่นี่นะเยอะ Uppercut แม่งเอา <laughs> ดู uppercut
May not have faced war,
มา
but I am.
โอเคถึงข้าจะไม่เคยอยู่ในสงครามแต่ข้าก็เป็นนักรบ นี่โอ้ยปล่อยสายฟ้าไม่ทันเอานี้ไปก่อนโอเค Lightning Immortal นี่ <laughs> สายฟ้าเตะก้านคอ โอเค ย่อล้มดิวะจะล้มไหมล้มดิโอ้ยโอ้โห ประมาทไม่ได้โอเคสวย ย่อย่อ สายฟ้าบิกาจูนี่นี่เนี่ยนี่เนี่ย โอ้ยหลบได้โอ้โหเป็นไง step นี้ทำได้ไงวะกู นี่อ๋อย่อนี่นะสายฟ้า Lightning Immortal โอ้โหเย่ เอ้ยย่อย่อ yes Lightning Immortal โอ้โหแม่งบล็อกได้ตบบ้องหูและเตะส่งแขกสายฟ้า ท่าดีทีเหลวจริงๆเลยมึงเนี่ย
Felled by a simple farmer.
โดนชาวนาตบ <laughs> เป็นไง เคื
I am ready for my next opponent, Your Majesty.
อง ข้าพร้อมสำหรับคู่ต่อสู้คนต่อไปแล้ว
Whom shall I face?
ใครคนต่อไป
Patience, young man.
ใจเย็นพ่อหนุ่ม
We are adjourned until first light.
เราค่อยกลับมาตอนรุ่งสาง
I hope to see you all at this evening's banquet.
หวังว่า จะได้เจอทุกท่าน ในคืนงานเลี้ยงวันนี้ อ้าวกินข้าวเย้ <laughs> กินข้าวทุกคน โอ้โหมีหมูด้วยนะ มีหมูกระทะไหมเนี่ย <laughs> ไอ้พวกนี้คือมึงมากินฟรีอะ <laughs> ไลเดนนี่เก็บหมดนะฮะ แชมเปี้ยนแชมเปี้ยน คนแพ้กินไม่ลง <laughs> คนแพ้กระเดือกไม่ลง
I'm sorry, you're 10,000 years old?
โทษทีนะครับคุณอายุหมื่นกว่าปีเลยเหรอ
Oh, talk about aging gracefully.
โอ้โห ต้องบอกเลยว่าคุณสวยเช้งมากเลยโอ้โห
What do you see in him?
ท่านเห็นในตัวเขาเนี่ย
He is a hero, Raiden,
เขาเป็นฮีโร่เหมือนกันไลเดน
though he may not yet know it.
เขาแค่ยังไม่รู้ตัวเท่านั้น
Do you recognize everyone here?
เจ้าจำใครที่นี่ได้บ้าง
Most, yes,
ส่วนใหญ่ใช่ครับ
from your descriptions. Except for him.
ยกเว้นเขาคนนั้น
That is Rain,
เขาคือ เลน
the High Mage of Outworld.
จอมเวทระดับสูงของ Outworld
Not his given name,
ถึงไม่มีชื่อ นี้ แต่เขาเป็น
but one earned due to his mastery of water magic.
หนึ่งใน master จอมเทพ วาลีที่ทรงพลัง โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอ อ้าวเป็นไรอะท้องผูกเหรอ
Are you unwell, Princess?
ไหวไหมท่านหญิง
I am fine, Tanya.
ข้าสบายดีทานยา กีไม่ออก
I know I'm to fight Mileena,
ข้ารู้ว่าข้าต้องสู้กับมารี
but will I also face Tanya?
นา และข้าต้องสู้กับทานยาด้วยเหรอ
By tradition,
ตามธรรมเนียมเจ้าไม่ต้องสู้กับนางหรอก
you should not. If you did,
แต่ถ้าเจ้าสู้
you would be tested.
เจ้าต้องถูกทดสอบ
Why?
ทำไมล่ะครับ
Umgadi, like Tanya,
อุงกาดิเชกเช่นเดียวกับทานยา
are warrior priestesses,
เป็นนักรบขององค์ หญิง
selected from the firstborn daughters of Outworld.
ถูกเลือกจากลูกสาวที่เกิดขึ้นมาบนแรกของ
From infancy, they are trained to defend the royal family.
Outworld พวกนางถูก ฝึก เพื่อจงรักภักดีต่อตระกูล
Outworld must see much conflict if the Empress needs such protection.
Outworld คงมีการขัดแย้งพอตัว ถึงมีคนอารักขา
Its past has been difficult,
อดีตมันช่างยากลำบาก
though the last 1,000 years of Empress Sindel's reign have been a true golden age.
แต่ตลอด 10,000 ปีที่ผ่านมา จักรพรรดิ นีซินเดลก็ ถือว่าเจริญรุ่งเรืองมากเลย
The memories of that strife still linger.
อดีตอันขมขื่นก็จางหายไป
My husband Jared believed that the future of our realms lay together.
สามีของข้าเชื่อ ว่าเราสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติสุข
Let us move forward in open dialogue, letting no secrets tear our bonds asunder.
เราจะเดินหน้าไปด้วยกัน ขอให้ ไม่มีความลับใด ตัดสายสัมพันธ์นี้ได้
Your Majesty,
ฝ่าบาท
it's an honor to be here and to meet your people.
เป็นเกียรติมากครับ ที่ได้มาเจอกับทุกคน
I can already see there's more that joins us than divides us.
ข้าเห็น ในสิ่งที่พวกเขาได้ทำ แล้ว และได้โคจรมาพบกัน
<sighs>
เฮ้อ
Our peoples could not be more different, champion.
คนของ ข้า ไม่มีอะไรต่างจากพวกเจ้า ไอ้เจ้าแชมเปี้ยน
Excuse me?
โทษ ทีนะเจ้าได้ยินแล้วพวกชาวเอิร์ธเลียมมันก็
You heard me. Earthrealmers are devoid of all.
That's enough, General.
ไล่น้ำพอได้แล้ว แพ้แล้วผ่านนี่ว่า
My apologies, Your Majesty.
ขออภัยท่านฝ่าบาท
Perhaps I've enjoyed too much of this excellent wine.
ข้าอาจจะดื่มมากเกินไปหน่อย
With your permission.
ถ้าท่านไม่ว่าอะไรแล้วก็
You may go.
เจ้าไปได้แล้ว เฮ้อ แพ้แล้วผ่านไอเวน
It is bad enough we may lose to the Earthrealmers, but then you go and drunkenly insult them?
มันก็แย่พออยู่แล้วที่เรา แพ้กับชาวเอิ ร์ธเลียม แต่เจ้ากลับพูดแบบนั้นมัน
You needlessly stain my honor
ยิ่งแย่ลง เจ้าทำให้เกียรติของข้าธรรมเนียมของเราต้องเสื่อมเสีย
and your family's proud military tradition.
May I speak freely, Your Majesty?
ขอให้ข้าได้เอ่ยหน่อยท่านฝ่าบาท เฮ้อ
Again with this?
อะไรอีกล่ะ
If you must.
ไล่มา
We must act on the sorcerer's prophecy.
เราต้องทำตามคำพยากรณ์
He warns that Liu Kang will conquer Outworld.
เขาเตือน ว่าลูแคง จะเป็นภัยต่อเอาเวิลด์
And his predictions are usually impeccable, but I've no proof of Liu Kang's ill intent.
คำพยากรณ์มันเรื่องเหลวไหล และข้าก็ไม่มีหลัก ฐานว่าลูแคงจะเป็นภัยด้วย
His interventions have kept Outworld at peace for centuries.
เขาทำให้เอาเวิลด์นั้นสงบสุขมาโดยตลอด
He herds us into compromises,
มันทำให้เราต้องประนีประนอม
shackles our independence.
ไร้ซึ่งอิสรภาพ
If we could meet our enemies in battle, we'll take...
ถ้าเราไปเจอศัตรูของเรา ในการต่อสู้เราก็จะ
You would consign us to endless war!
เจ้าจะพาเราไปสู่สงครามอย่างนั้นเหรอ
Better that than be Liu Kang's lapdog.
ก็ดีกว่าเป็นหมารับใช้เจ้าลูแคงนะขอรับ
If I see evidence of the prophecy's accuracy, we will act.
ถ้าข้าเห็นว่ามันเริ่มเหมือน คำพยากรณ์แล้วก็
But only then, and only at my command.
ข้าจัดการ เอง แต่ต้องทำตามคำสั่งข้าเท่านั้น
Did not your illustrious father teach you that war is the last resort,
พ่อของเจ้าไม่ ได้สอนเหรอว่า สงคราม ควรอยู่เป็นลำดับสุดท้าย
not the first?
ไม่ใช่ลำดับแรก
He did, Your Majesty.
เขาสอนข้าขอรับ
Do not forget that, General.
อย่าได้ลืมซะล่ะท่านแม่ทัพ
Come.
อ๋อฝั่งเอาเวอร์หมดเลยนี่ว่า ผมนึกว่าอยู่ฝั่งเอิร์ธเลียมด้วยนะฮะแบบผู้หญิงพวกเนี้ย
You asked to see us?
ท่านแม่เรียกเราเหรอ
I saw what happened this evening.
แม่เห็นว่ามันเกิดอะไรขึ้นในค่ำคืนนี้
That was nothing.
อ๋อ ไม่มีอะไรหรอกท่านแม่
Something I ate.
ข้าแค่ปวดท้องนิดหน่อยงั้นเหรอ
Was it? I can't chance it, can I?
แม่ไม่อยากเห็นมัน
If you fight tomorrow, the symptoms of your disease could manifest.
ถ้าลูกต้องสู้ ในวันรุ่งขึ้น อาการแบบนี้จะทำเราแพ้
Kitana will take your place.
คิทาน่าจะลงแทนเจ้า
What?
อะไรนะ
There are already whispers she should replace me as your heir.
ข้าได้ยิน ว่านางจะลง แทนข้า นี่จะทำให้มันกรีดร้อง
Will make them screams.
Your illness is your fault.
ขึ้นมานะ แล้วมันทำให้ลูกต้องหนีออกไปคืนนั้นหรือ
Why you left the palace that night unattended is still beyond me.
เปล่า ทำไมถึงไม่ ฟังแม่ล่ะ
I just needed time alone, away from
ข้าแค่อยาก อยู่คนเดียว จากเรื่องทั้งหมดนี้
all this. I never thought that.
ลูกไม่ได้คิดว่า
That's your problem, Mileena. You never think.
นั่นมันปัญหาของ ลูกมารีน่าลูกไม่คิดถึงมันเลย
A mother is only trying to protect you, sister.
ท่านแม่แค่พยายามจะปกป้องท่านพี่เท่านั้นเอง
If your disease becomes known, you will be banished
ถ้าเรื่องของพี่ มันแพร่งพรายออกไปแล้วก็พี่ คงถูกขับไล่แน่ๆ
to the waste. For you to hold the throne, we must
เพื่อที่พี่จะได้เป็นองค์ราชินีคนต่อไป
keep your secret.
เราต้องปิดบังเรื่องนี้เอาไว้ โอ้ลิ้นพัน <laughs> พูดไม่ทัน เหมือนจะมีความลับนะฮะ
You continue to surprise, Raiden.
เจ้าทำข้าประหลาดใจมากเลเดน
Among others, you have defeated Kotal,
เจ้า สามารถเอาชนะโคโท โมทาร่า
Motaro, and Sheeva.
และชีว่า ได้
Only two fights remain.
เหลือแค่อีก2คนเท่านั้น
Are you ready, Earthrealmer?
พร้อมหรือไม่ชาวเอิร์ธเลียม
I am, Your Majesty.
ข้าพร้อมแล้วฝ่า บาท
Then next you face my daughter,
คนที่เจ้าต้องเจอคือลูกสาวข้า
Kitana.
คิทาน่า คนโตไม่มานะฮะ
Your Majesty,
เดี๋ยวนะขอรับฝ่าบาท
this is
มันต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆ
unprecedented. Raiden's next opponent should be your heir.
การต่อสู้ คนต่อไปต้องเป็นทายาทของท่านไม่ใช่เหรอ
Mileena is unavailable.
มารีน่าไม่ค่อย สะดวกนัก
She's away on pressing Imperial business.
นางไปทำธุระเพื่อจักรวรรดิของเราอยู่แต่ข้าไม่ได้เตรียมเขามา
But I have not prepared him to battle Kitana.
ให้เผชิญหน้ากับคิทาน่านะขอรับ
He's already demonstrated great skill.
เขาแสดงให้เราเห็นแล้วว่าเขามีทักษะที่เยี่ยมยอดมากเขายังไม่พิสูจน์ตัวเองมาก
Can he not improvise?
Do not worry.
พออีกอย่างนั้นเหรอ
I can do this.
ไม่ต้องห่วงขอรับข้าทำได้ งั้นก็ดี
Very well.
I will be no easier to fight than my sister, Earthrealmer.
ข้าไม่มีทางให้เจ้าได้เจอกับพี่สาวข้าแน่ชาวเอิร์ธเลียม
I suffer under no such delusion, Your Highness.
เป็นเกียรติมากขอรับ เจ้าหญิง
I will win this fight.
ข้าต้อง ชนะ
For her, my empress,
เพื่อท่านพี่เพื่อจักรวรรดิ
and all of Outworld.
และเพื่อเอาเวิลด์
Fight!
เอาวะมาเจอกับน้องสาวแทนนี่แน่ย่อเอาดีงั้นเดี๋ยวจะปลาดีหน่อยแล้วกันนะเดี๋ยวจะปลาดีหน่อยมา <laughs> เห็นเป็นผู้หญิงโอ้โห โอ้ยโอ้ยยังไม่จบ ไม่เอาเรื่องวะเอาเรื่องเหรอ กูกลิ้วเลยนะพี่กลิ้วพี่กลิ้วเหลือเกินโอ้ยโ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 ยไม่โดนไม่โดนโอเคเตะตัดขาก่อนเตะตัดขานอนลงไปเฮ้ยโอ้โหพอดีเลยเมื่อกี้ใช้ท่าพอดีหลบได้โอเคสวย ย่อ เอาจับแม่งขวาไม่ได้ โอ้โหแม่ง ตีนี่นะเอาไป ย่อย่อนี่เอาไปซะสายฟ้ามิกาจู พันปักษา ไม่เนี่ย ลมเอ้าไม่โดน นี่เนี่ย เรียบร้อยเป็นไงล่ะคิทาน่า ยอมแพ้ได้นะ นี่นี่เนี่ย อีย่อเชี่ยจับเอานัวตบบ้องหูแม่งเอ้ยโอเคอ่ะไม่เป็นไรย่อสายฟ้าพิโรธ นี่โอ้โห ท่าแม่งโคตรเท่ ของเราเท่กว่าไอ้โอ้สายฟ้าพิโรธนี่ <laughs> เป็นไงล่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โห ย่อย่อเชี่ย ตัดขาล้มโอเคสวยโอ้ย ย่าย่านี่นะบล็อกได้เอาดิเตะกันโอ้โห เฮ้ยย่าย่าใส่ฟ้าบิกาจู พันปักษานี่ ย่า นี่เรียบร้อยจบเกม
You fight well, Princess.
สู้ได้ดีเจ้าหญิง จบแล้ว
As do you,
เช่นกันชาวเอิร์ธเลียม
Earthrealmer. Surprisingly so.
แปลกใจมาก เลย
I hope we meet again.
หวังว่าจะได้เจอกันอีก
Under different circumstances.
แบบว่าต่างจากตอนนี้
It's time for the final match.
ได้เวลาต่อสู้รอบสุดท้ายแล้ว
It's a testament to your abilities that you've made it thus far.
การ แข่งทดสอบ ความสามารถของเจ้าว่าเจ้าจะไปได้ไกล
But now you must face General Shao.
แค่ไหน เจ้าต้องเผชิญหน้ากับนายพลเชา ชิบหายละ
Victor of the Tavarian War,
ผู้ชนะแห่งสงครามทาวาเลียน
conqueror of the Quatan Plains, defender of the Navala Coast.
ผู้พิชิตคาทาน และผู้ชนะวาลัก
As has his family for generations, General Shao defends us with zeal and tenacity.
ผู้ชนะของเรา และยืนหยัด ในรุ่นของเรา
All of Outworld is grateful for his service.
นักสู้ที่เก่งกาจกว่าผู้ใดใน Outworld
That's a notable list of accomplishments, General.
เป็นเกียรติมากครับท่าน นายพล
It is a mere fraction.
นี่แค่เศษเสี้ยวของข้า
A full recitation would take days.
มาทั้งวันยังได้มานายพลมึงซ่าเหรอฮะ มึงหลายโอ้ยโอ้ยนายพลขี้โกงนายพลใช้ขวาน เอ้ยนายพลวางขวานแล้วนายพลวางขวานแล้วเฮ้ยโอ้ยไม่งเอาขวานขึ้นมือเฉยเลย โอ้โหเอาดีนายพลต่อให้ใช้ขวานเลย กูมีสายฟ้ากูโกงกว่าเอ้ยจับขวานไม่โดน โอเคโอ้ยโอ้โห วินายพลเอาอะนายพลเอาอะเอาเรื่องเหรอนายพลเอาเรื่องนายพลเอาเรื่องเฮ้ย จับ เตะแม่งเลยนั่นแหละฉันเลือกนายเจ้าสายฟ้า เยอะเชี่ยเยอะ สายฟ้าคำรามโอ้โหบอกได้ โอ้ยโอ้โหแค่ตบบ้องหูและเตะส่งแขก <laughs> เป็นไงล่ะ เอา รอบสองแล้วจัดมา round two fight เอ้ยเดี๋ยวอะไร <laughs> วืดต่างคนต่างกันวืดเตะแม่งเลยสายฟ้าบิกาจูนี่ เตะส่งแขก เชี่ย เย่ นี่ตบบ้องหูไหมเอาไม่ตบบ้องหู ย่อย่อเอาละเอ้ยชิบหายแล้วโอ้ย โอ้โห อยากจะคว้าเหลือเกิน เฮ้ยนี่นะ นี่นะ โยโหหลบได้ยัดเคเอาไปพันปักษา เยอะไม่โดนขวาไม่โดนเอาได้แล้วเอาโหยมีสะบัดออกมีสะบัดออกสายฟ้าพิโรธนี่เป็นไงล่ะ
It's over.
มันจบแล้วอนาคิน
I have done it.
ข้าทำได้ ยินดีด้วยไรเดน
Congratulations, Raiden. Earthrealm wins.
เอิร์ธเลียมเป็นฝ่ายชนะ เย้ จบแล้วเหรอวะ เดี๋ยว จบง่ายจังวะ <laughs> นึกว่าจะยิ่งใหญ่กว่านี้ หมดรูปเลยมึง ท่านแม่ทัพ
May I assist you?
ให้ข้าช่วย
Stay away, Earthrealmer.
ไปพ้น ไอ้พวกเอิร์ธเลียม เนี่ยแพ้แล้ว ผ่านนะฮะ
Well done.
อย่าทำตามนะเด็กๆทำได้ดีมาก
You have exceeded my greatest expectations.
เจ้าทำได้เกินความคาดหมายของข้ามาก
Thank you, Lord Liu Kang.
ขอบคุณครับ ลอร์ดลูแคง
Because of you,
เพราะเจ้า
the Outworlders who would disturb the peace
ทำให้ดินแดนนั้นกลับมาสงบสุขได้อีก
will once again be held at bay.
ครั้งหนึ่ง
Come, let us bid our hosts farewell and return to Earthrealm.
มาเถอะ เราไปกล่าวอำลาเจ้าภาพ แล้วกลับเอิร์ธเรียมกันดีกว่า
All right, yeah.
โอ้เย่โคตรเจ๋งเลยเลเดนสุดยอดสุดยอดตบเอาเวิลด์ดิ้นเลย
Very.
<laughs> โอเค ก็เอาไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับผมก็ถือว่าเป็นการจบ ศึกทัวร์นาเมนต์แล้วนะครับผมก็มาต่อกันใหม่ใน part หน้าแล้วกันใน part หน้าเราจะเจอศึกอะไรต่อนะครับก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ See you again next time goodbye here we go.